บอกแล้ว โดนสักทีโดนสักทีโดนสักที เอาเว้ยบ้าน ดูเขาเท่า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 
นี่ตัวไปลงมาบ้านแกเอ็นไปไหน
เขาเท่าแล้วเขาเท่าแล้ว ฮัลโหล แดงใน เฮ้ย drop shot ครั้งแรก โอ้น้ำแรงเว้ย บอกแล้ว เสียด เสียดเสียด ของแสบครับของแสบ
ลงนั่งเรา
นะครับของเจ็บปวดมาแล้วครับ <laughs> drop shot เหยื่อมิสเตอร์ปาน เอ้ย
ลงนั่งเรา
ตินตินได้ บัวเดิน
ยิบยังเข้ามาในเป้า ลงไปเมื่อก่อนเดี๋ยวอะ ลงหลัง
มีงูไหมในนี้ นั่นเหรอ ไม่พบเอารุ่นแล้ว
หมูไม่เข้า หัวข้าวน้ำลุง
ไม่รู้นะ โดนนั่นน่ะมาแล้วเสียดไหม ป่าเสียดไหม
โอ้
มงนั่นแหละ มงมาแล้ว
กัดไม่วิ่งเลย โอ้เป็นกำเลย
ตาแดงเนี่ย ครบครบครบ มันครบ นัวข้างหลัง นี่นี่นี่ โย ฝั่งนี้
โอ้ แมว
โอ้โด ป่าฟ้า
บาลากูด้า บาลากูด้า
หัวขาดแล้วครับ
บาลากูด้า
<laughs> เหลือให้เท่านี้
โอ้ยบาลากูด้า
<laughs> ว่าใส่ป่าให้ไปในหมด
โอ้ยทำไมตัวเดียว
ไหนพี่ปัน
โอ้
โอ้โหแล้วแต่หัวนะครับ
ย บาลากูด้า ว่าเลยทำไมมองไม่เข้า
<laughs>
โอ้
ผมบอกแล้ว สะอยู่นี่ ไอ้ยายังน้อยๆอยู่
ไอ้หนู ดูละ
ขอแบ่งหน่อย
บาลากูด้า
สะวะ ตัวใหญ่เหรอ
โอ้
เข้ามาปื้อวะ
โอ้
ตายทันที
ตายในหน้าที่เดียวนี้
ไหลซุ่นไปได้หมดบ้า มาแล้วครับมาแล้วครับ
กว่าจะเจอ
<laughs> เมื่อยหมดแล้วครับ <laughs> เฮ้ยโดนอะไรวะ โดนอะไรวะ โดนอะไรวะ ไอ้เปาไหมวะ
ไอ้ก้า ไอ้ทุเรียนเฮ้ย
<laughs> เกี่ยวลัง
ทุเรียน
อย่าไปเกี่ยวลังมาแล้ว
ทุเรียนไม่มีหนามครับ เฮ้ย
หลุดยาแล้ว ว่าแล้ว โอ้ <laughs>
ได้งัดครับได้งัด
ปลาเก๋าปลาเก๋า แล้วไปเกี่ยวหลังมันได้ไงวะ
งัดกันเลย
เอาเว้ยบ้าน
โอ้ยติดเหล็กไอ้แน่นเลยนี่
เขาเศร้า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 
เรียบร้อยเรียบร้อยลงมาบ้าเตี้ยเดี๋ยวเงียบไปแล้ว
เขาเศร้าแล้วเขาเศร้าแล้ว
ติดเหล็กกันเลย
เขาเศร้าแล้ว
ติดเหล็กกันเลย
เที่ยวขันทักนะตัวเป็นโลเลย อย่า
ปล่อยกล้องเลยมั้ย
มาที่ นี่เอามาแล้ว
เด้งเลยเอ้ย
หลุดเด้
ไม่รู้เดียวเช็ดนั่งเนียนแน่นเลย วิ่งอีกวิ่งอีก มันตัดเดียดตัดเดียด
มาติดสาย อียะ
โอ้โหนี่เร็ว ไม่รู้ ไม่รู้
เนี่ย
อะไรขึ้นเร็ว ผมไม่ยอมเว้ย
จับสายดึงได้ไหม
ยอมเล่นมาจ้า
จับสายดึงได้ไหม
ไม่ตีเลยโอ้ร้องตาเลี้ยว
จับสายดึงได้ไหม
ไปติดกันเด้
มา
มาพูดกันได้มั้ย ตรงนี้
นี่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ครับเนี่ยดึงขึ้นมาเลย
บาดมือเลย
ตรงมือผมอยู่นี่ ติดลังนะ โดนของใหญ่โดนของใหญ่ ปลาเก๋าปลาเก๋าเก๋าไก่พัน แช่น้ำมาอยู่ นั่นนี่ ไปไหนไปไหน
เอาไปว่าอะไรพวกนี้ มันจะไง คาดไม่อะ
มา เดี๋ยวเอา
โอ้โหกลางโอ้โห แล้วคนนี้
ดึงมานะ
มีโอกาส โอ้โหโอ้ยจับเฮ้ย
โอ้
ลองตาดิจริง
โห ติดไตโลครับวันนี้
ตาเลยจริงเดียว
ไปเกี่ยวหลังมันนะ ไม่ มงมาแล้ว
ไปทอดหมดเลย
โดโอ้ โล
เนี่ยได้นี่ไปนี่
โล
ไอ้ก็ไม่เอา
โดนโดนโดน
เอาไหม
อุ้ย
ตาแดงเรา ตาแดงเรา
ไมโครไม่จับเลยวันนี้ เดี๋ยวแขย่อกันแน่
เนี่ยจากบัวลงถึงแล้วเด็บ เจอ ไม่กัดเว้ย อย่างเดียวอ่ะ หมดแล้วมึง
โดนโดนสักทีโดนสักทีโดนสักที โดนสักที โดนสักที มาแล้วครับครอบครัวเดียวกันครับ มาด้วยด้วยมาด้วย
แล้ว เก็บก่อนครับเก็บก่อน
microjig ไม่เอาเลย หายเลยเว้ยฟุ้งนั้น ไม่ค่อย mark นะวันนี้นะ ยิงฟุ้งใหญ่เลย ไม่รู้อะไรแล้ว มงไงแล้ว มาแล้วมาแล้ว แค่โล โอ้เลือดผ่านลูกกืนเลยพี่บ้าน
มึงได้กาได้มึงกี้คือ
โอ้โอ้ โอ้เหยื่อสีแดงเลย เนี่ยคลาวคลาว ฝนมาแล้ว <laughs> ขาวโพยเลย